กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมนายชาญเชาวน์ ไชยานุกิจในฐานะประธานคณะทำงานยกร่างรายงานนะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านสมาชิกนะครับที่กรุณา ให้คำแนะนำและ ความเห็นกับคณะทำงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโครงการที่ท่านกรุณาเอ่ยถึงโครงการของหลวงพ่อวิริยังนะครับเรื่องนี้กระทรวงยุติธรรมได้ นำมาใช้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับแล้วก็ได้รับผล เป็นอย่างดีนะครับโดยกำหนดเป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องความประพฤติของผู้ต้องขังทั่วประเทศเลยนะครับก็คงจะต้องนำเสนอในรายงานฉบับนี้ว่าขอให้เป็นการกระทำอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเช่นเดียวกันกับ กรณีของคลินิกจิตสังคมนะครับที่อยู่ในระบบของศาลยุติธรรมนะครับ ขณะนี้เรื่องของคลินิกจิตสังคมนั้นได้ถูกบรรจุอยู่ในแผนการขับเคลื่อนประมวลกฎหมายยาเสพติดของกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับก็คงจะพัฒนาให้เป็นระบบ ชัดเจนขึ้นต่อไปนะครับ รวมทั้งคำแนะนำ ของท่านสมาชิกอีกหลายๆประการนะครับโดยสรุปแล้วที่สำคัญนะครับว่า รายงานฉบับนี้น่าจะเน้นไปที่ แนวทางการป้องกันอาชญากรรมของประเทศนี้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ รวมทั้งความโปร่งใสความเป็นธรรมและประสิทธิผลของการดำเนินการในระดับปฏิบัติ เพื่อให้เกิดสมดุลของการลงทุนลงโทษผู้กระทำความผิดนะครับและการบริหารการบังคับโทษ เพื่อให้โอกาสผู้กระทำความผิดนั้นคืนสู่สังคมครับ และรวมทั้งการขอรับการจัดสรรงบประมาณ ในลักษณะเป็นแบบบูรณาการนะครับตามแผนที่ คณะทำงานได้มองเห็นว่ากระทรวงยุติธรรมนั้นได้บรรจุไว้ในแผนแม่บทการพัฒนากระบวนการยุติธรรมแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางคณะทำงานก็ต้องขอน้อมรับคำแนะนำของท่านสมาชิกไว้นะครับแล้วก็ปรับปรุงเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนในรายงานฉบับนี้ต่อไปครับขอบพระคุณครับ